ทุกคนนี่นะคะ วันนี้เราก็จะมา
อย่างนี้หน่อยค่ะ
สุ่ม เอิ่มสิบสองราศีนะคะ เดี๋ยวเราจะสุ่มเหมือนเดิมเลย
โอ้โหวันนี้รอบนี้มีเสกมนต์ไหม
ไม่รู้จะได้ตัวที่อยากได้หรือเปล่า หนูอยากได้ตัว
ตัวไหนคะเอามาใกล้ๆกล้องหน่อยค่ะ
ได้ตัวนี้ค่ะ อยากได้ตัวนี้
โอ้อยากได้ตัวสีดำโอเคค่ะ
สีม่วง
เอามาใกล้ๆค่ะ โอเคค่ะ เปิดเลยค่ะ
เปิดยาก นี่ได้แล้ว อุ้ย อะไรได้
ดึงไปเลยค่ะ
เราจะไม่ดูกัน
ด่วนเลยค่ะ
จะสีเฉดแน่เลย จะภาพแบบนี้
ชูข้างหน้าหน่อยข้างหน้าอ่านข้างหน้าหน่อยค่ะ ข้างหน้าของถุง โอเค เปิดค่ะ
ได้สีเฉดไหมเนี่ย
สีแดงๆโอเค
อืม
ว้าสีอะไรนะ เฮ้ย สีฟ้า
น่ารักมาก
เฮ้ยโชว์หน่อยโชว์หน่อยยิ้มกันหน่อย สวัสดีค่ะ